ความยุติธรรมมันไม่มีจริง และความพินาศก็คือโอกาสทองของชีวิตด้วย เริ่มจากเรื่องของความยุติธรรมก่อนนะคะ เพราะความยุติธรรมมันไม่เคยมีจริงอยู่แล้ว ตั้งแต่วันแรกที่ทุกคนลืมตามาดูโลกเลย ถ้าใครจะเรียกร้องหาความเท่าเทียมนั้น ไม่ใช่ของโลกใบนี้ค่ะ ถ้าเปรียบเทียบว่ามนุษย์ทุกคนนะจะต้องมีทำการแข่งขันกัน แม้กระทั่งจุดสตาร์ทที่เป็นเส้นตรงเท่ากันนะทุกคนยังไม่มีโอกาสได้เริ่มต้นจากจุดที่เท่ากันเลย คิดภาพง่ายๆนะถ้าเกิดว่าใครเกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวยได้เป็นเด็กรวย ก็มีความเป็นไปได้มากๆว่าครอบครัวและเงินทองของเขาเนี่ยจะพาเขาไปนอนรออยู่ที่ใกล้ๆเส้นชัยได้เลย แต่ถ้าใครเกิดมาจากบ้านจนก็ต้องดูอีกว่าจนระดับไหน ครอบครัวสาหัสแค่ไหนอาจจะไปเริ่มต้นอยู่นู่นหลังป่า หรือไปเริ่มต้นอยู่หลังเขาลูกที่3ที่4ที่5นู่นเลยก็เป็นไปได้ แล้วพอกรรมการเป่านกหวีดสตาร์ทปี๊ดทุกคนวิ่งออกมาค่ะ เด็กบ้านรวยที่อยู่ใกล้เส้นชัยสามารถนั่งลงหรือว่านอนลงกลิ้งเข้าเส้นชัยไปได้เลยก็เป็นไปได้ แต่เด็กบ้านจนที่ไปเริ่มจากเขาลูกที่5หลังป่านู่นล่ะค่ะ เขาจะต้องวิ่งขึ้นเขาถางหญ้า แถมจะต้องกัดกับหมาข้างทางตกหลุมตกคลุกดินคลุกทรายมา แค่กว่าจะมาถึงจุดสตาร์ทอะ ก็ยากแล้วก็ทุลักทุเลมากๆแล้ว นี่แหละชีวิต และที่เล่าให้ฟังนี่มันเป็นแค่แบบ ภาพแบบเศษเสี้ยวเดียวเลยด้วยซ้ำที่แบบสมมุติขึ้นมา แต่ชีวิตจริงมันเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าจะถามหาความยุติธรรมคือไม่มี แต่ Sai เชื่อว่า สิ่งที่ดีที่สุดเลยที่จะรับมือกับความไม่เท่าเทียมได้ก็คือการ ยอมรับ แต่ยอมรับอะ ไม่ใช่ยอมแพ้นะ พอลองจินตนาการสมมติว่าวันหนึ่งถ้าไอเด็กบ้านจนที่วิ่งขึ้นเขาถางหญ้ากัดกับหมาคุกฝุ่นคุกดินทะลุเส้นจุดสตาร์ทแล้วไปถึงเส้นชัยได้ กับเด็กบ้านรวยที่กลิ้งเข้าเส้นชัยไป สองคนนี้ ใครจะน่ากลัวกว่ากัน เส้นชัยในโลกใบนี้มันไม่ได้มีเส้นเดียวเว้ยเส้นชัยในโลกใบนี้มันยังมีเส้นชัยที่สูงสูงสูงกว่าสูงอีกและสูงขึ้นไปอีกนับจากเส้นชัยเส้นแรกที่เด็กสองคนนี้ไปถึงด้วยระยะเวลาที่ไม่เท่ากันแรงกายและแรงใจไม่เท่ากันใครคือคนที่น่ากลัวกว่ากันใครจะไปได้สูงใครจะไปได้เด็ดเดี่ยวและใครจะไปได้แข็งแรงกว่ากัน แม้กระทั่งตระกูลรอธชาลนะเป็นตระกูลชาวยิวที่ตามทฤษฎีสมคบคิดเขาคือคนที่ควบคุมเงินของทั้งโลกเอาไว้ต้นตระกูลเขาเริ่มต้นมาจากสลัมชาวยิวแจ็คหม่าไม่ได้รวยมาตั้งแต่เกิดอัลเบิร์ตไอน์สไตน์พูดได้ตอนอายุ4ขวบและเพชรอ่ะมันเป็นเพชรได้เพราะว่ามันถูก กดทับด้วยแรงกดดันมหาศาลและความร้อนมหาศาลอยู่ใต้ผิวโลกมานับล้านปีจนกระทั่งทำให้ความแข็งแกร่งของเพชรนั้นโลหะใดในโลกก็เอามันไม่ลงและความบริสุทธิ์สวยงามของเพชรมันก็เลอค่าตราตรึงใจคนทั้งโลกได้นั่นแหละมันไม่มีของดีอะไรที่มันได้มาง่ายๆแล้วมันก็ไม่มีเพชรเม็ดไหนที่เกิดขึ้นมาโดยที่ไม่เคยโดนทับถมมาก่อนเลยเพราะฉะนั้นความพินาศมันคือโอกาสทองของชีวิตค่ะมันเป็นของดีในชีวิตค่ะเพราะฉะนั้นถ้าใครมีโอกาสได้เจอได้เผชิญก็ให้โอบกอดและต้อนรับมันให้ดี เพราะชีวิตคนเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนเพราะ4อย่าง อย่างที่1คือเราเจ็บปวดมากพอเราถึงเปลี่ยน อย่างที่2คือมันมีแรงกระตุ้นเกิดขึ้นในชีวิตเช่นคนมีลูกก็เลยจำเป็นต้องเปลี่ยน อย่างที่3คือเราได้เห็นได้ฟังหรือได้ยินอะไรที่มันเป็นแรงบันดาลใจที่มากพอจนทำให้เราอยากจะเป็นแบบนั้นแล้วเราก็เลยเปลี่ยนและอย่างที่4ก็คือ เราเรียนรู้มามากพอจนกระทั่งเรารู้แล้วว่าเรามั่นใจเราทำได้เราจะเปลี่ยน แต่สิ่งที่จะทำให้มนุษย์เปลี่ยน แบบพุ่งกระฉูดหรือว่ามีพลังงานในการเปลี่ยนได้รุนแรงที่สุดก็คือ เจ็บปวดมากพอ ถึงเปลี่ยนบางคนรู้นะว่าชีวิตต้องการอะไร อย่าง Sai ก็เคยเป็นแบบรู้แหละว่าอยากจะทำอะไรอยากจะเป็นอะไรอยากจะมีอะไรแต่ไม่ได้ทำเพราะว่าชีวิตมันยังสบายอยู่มันก็เลย ไม่ทำก็ได้วะแต่ชีวิตมันเคี่ยนตีนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครมีโอกาสได้เจอกับความอดอยากขาดแคลนเจ็บปวดทุกข์ทรมานคุณรู้ไว้เลยว่านี่คือเชื้อเพลิงนี่คือพลังงานดี ที่มันจะผลักให้ชีวิตคุณไปในทิศทางที่ดีแบบสุดๆเลยได้ Sai เคยเป็นคนคนนั้นเหมือนกันค่ะคือ Sai ก็เคยคิดนะว่า Sai อยากเป็นอะไรอยากมีอะไรแต่ Sai ไม่ทำเพราะว่าชีวิต Sai สบายใช่ป่ะแต่ว่าวันหนึ่งพระเจ้าก็เคี่ยนตีให้ Sai จำเป็นจะต้องทำให้ได้พระเจ้าเริ่มจาก แส้ที่หนึ่งเคี่ยนลงมา Sai เคยมีบริษัทที่ Sai เปิดมา5ปีแต่ว่า Sai จะต้องปิดมันลงไปตอนโควิดค่ะ Sai ก็เลยกลายเป็นคนที่ไม่มีบริษัทไม่มีงานไม่มีรายได้แต่ถามว่าตอนนั้น Sai เปลี่ยนชีวิต Sai หรือยัง ยังเพราะ Sai เปิดบริษัทมา5ปีไงค่ะเพราะฉะนั้น Sai มีเงินเก็บเยอะด้วยโอเค พูดเลยว่ามันก็หลายล้านอยู่ Sai ก็เลยไม่ทำอะไรค่ะ ยังเป็นคนเดิมแต่ สิ่งที่ Sai ทำตอนนั้นนะมันแย่มากเพราะว่า Sai อ่ะไม่ได้มีความรู้ไม่ได้อะไรเลยแต่ Sai อยากเล่นคริปโต Sai ก็เลยไปเล่นคริปโตและ Sai ก็หมดเนื้อหมดตัวไปกับคริปโตแล้วก็หมดเนื้อหมดตัวแบบเหือดแห้งไปกับโดนสแกมเมอร์คริปโตที่เป็นแชร์ลูกโซ่มาหลอกอีกทีหนึ่งในระหว่างที่เงินเนี่ยมันลงคือตอนนั้น Sai ก็ไม่ได้เล่นแค่คริปโตคือมีเล่นหุ้นด้วยแล้วก็มีเทรดอะไรแบบบ้าๆบอๆของ Sai ด้วย ซึ่ง ในระหว่างที่เงินมันลงจาก หลายล้านเป็นล้านเหลือแสนเหลือหมื่น คือ Sai สติแตกมากเพราะว่าตอนนั้นอะคิดแต่ว่าเฮ้ยมันต้องเอาคืนต้องเอาคืนต้องเอาคืนใช้ชีวิตแบบเกรี้ยวกราดมาก Sai เฝ้าข่าว24ชั่วโมงเจอโรมพาเวลจะมาตอนกี่โมงตี 2ตี 3 Sai ก็ยังนั่งดูอยู่ calendar ของการเงินทั้งโลกเป็นยังไงข่าวจะต้องดูตรงไหนสงครามมายังไงทางกราฟดูกราฟแบบตีเส้นแล้วก็เรียนเรื่องกราฟแบบละเอียดมากๆ เอาเป็นว่าถ้าถาม Sai ว่านักลงทุนที่บ้าคลั่งอยากรู้อะไร Sai คิดว่า Sai ตอบได้เพราะว่า Sai เคยเป็นคนนั้นมาก่อน เพราะฉะนั้น การที่เข้ามาฟังช่อง Sai แล้วรู้สึกว่าที่ Sai เล่ามันตรงใจจังเลยไม่ต้องแปลกใจค่ะ Sai คิดว่า Sai ก็พอจะรู้ใจคุณอยู่บ้างกด subscribe ไว้นะคะ แต่ ในวันที่มันเหลือศูนย์ Sai หยุดค่ะเพราะวันนั้นถ้าไม่หยุดมันก็คือจะต้องกู้เงิน มาเล่นต่อแล้วแต่ว่ายังโชคดีที่ว่า Sai มีโอกาสได้มีสติแล้วก็หยุดตรงที่ศูนย์สิ่งที่ Sai ทำวันนั้นคือ Sai ตัดสินใจให้อภัยตัวเอง ทั้งหมด ในซีรีส์แห่งความโง่เขลาและบ้าคลั่งนี้ เพื่อแลกกับ การเอาทั้งหมดคืนมา10เท่าพร้อมสติ และ Sai ทำจริงๆ Sai ไม่มานั่งเสียใจเลยกับสิ่งที่ Sai ทำไป Sai ไม่หงุดหงิดเลยแล้วก็ไม่โทษตัวเองเลย แล้ว Sai ก็เลือกที่จะไม่พูดถึงในสิ่งที่ มันผิดพลาดลงไปไม่บ่นเลยด้วย จนกระทั่งมาถึงวันนี้ที่มาเล่าให้ทุกคนฟังตอนนั้นนะแม้กระทั่งพ่อแม่หรือว่าคนใกล้ตัว Sai คือไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับ Sai Sai ตั้งใจอ่านหนังสือแล้วคิดว่าจะต้องทำยังไงถึงจะ หาเงินก้อนนี้มาคืนตัวเองให้ได้10เท่า ไม่โทษแต่ทำโทษตัวเองนิดนึง Sai ก็เลยกลับมาทุ่มเทอ่านหนังสือซึ่งก่อนหน้านี้ก็อ่านหนังสืออยู่แล้วแต่เป็นการอ่านหนังสือด้วยความเสียสติเพราะว่าเงินเราอยู่ในพอร์ตไงแต่พอรอบนี้มันทำการอ่านหนังสือหาความรู้โดยที่ไม่มีเงินเราอยู่ในพอร์ตอ่ะ มันเย็นลงนะ มันก็มีสติในการเรียนรู้มากขึ้นมีสติในการตามข่าวมากขึ้นซึ่งตอนนั้นก็ ไม่ได้ตามเฉพาะหนังสือเกี่ยวกับการเงินอย่างเดียวเริ่มที่จะอ่านหนังสือเกี่ยวกับการเยียวยาจิตใจไปด้วยจนกระทั่งได้รู้ว่า มันมีอยู่วิธีหนึ่งที่เป็นวิธีที่น่าสนใจก็คือ ถ้าเราทำประโยชน์ให้คนอื่นได้ เงินจะวิ่งเข้าหาเรา เพราะฉะนั้น Sai ก็คิดเลยว่าประโยชน์อะไรที่ Sai จะทำให้คนอื่นได้ pain point อะไรที่ Sai จะช่วยคนอื่นบรรเทา อาจจะไม่ถึงกับขั้นแก้ไขหรือถ้าแก้ไขได้ Sai ก็ดีใจก็คือเรื่องของการเงิน เพราะ Sai คิดว่า Sai ก็รู้ว่า จิตวิญญาณของคนที่แบบ อยากรวยอ่ะอยากทำเงินได้มันรู้สึกยังไงและจิตวิญญาณของคนที่แบบกำลังตกต่ำมันต้องการอะไรตอนนั้น Sai ก็เลยเริ่มต้นกลับไปเป็นพนักงานกินเงินเดือนใหม่ค่ะจาก CEO เจ้าของบริษัทเนาะ แต่ไม่เป็นไร ทำอะไรก็ได้ที่มันทำประโยชน์ให้คนอื่นได้ ทรายตั้งใจเลยว่าทรายกลับเข้าไปทำงานรอบนี้ ทรายจะพูดความรู้เรื่องการเงินทรายจะเป็นแบบ เรื่องการเงินนะคะที่ทรายไม่เคยรู้เรื่องการเงินมาก่อนเลยแต่ว่าไอ้ช่วงเวลาที่ทรายพังพินาศเนี่ยแหละที่ทำให้ทรายรู้สึกว่าการเงินแม่งโคตรสำคัญในชีวิตแล้วมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นแล้วทรายคิดว่าคนทุกคนแบบคู่ควรที่จะได้รู้เพราะว่ามันไม่ยากเลยทรายก็เลยเข้าไปทำในบริษัทเล็กๆแห่งหนึ่งชื่อว่า Space Bar ค่ะเป็นพนักงานแค่ตัวเล็กๆเลยค่ะตำแหน่งเล็กจิ๋วเลยก็คือ Content Creator ตอนนั้นทรายเข้าไปทำด้วยความคิดเดียวเลยค่ะว่าทรายจะต้องพูดเรื่องการเงินออกมาให้คนเข้าใจทรายให้ได้เพราะคอนเทนต์หรือว่าความรู้ไม่ว่าจะเลิศเลอขนาดไหนก็ตามถ้าทำให้คนเข้าใจไม่ได้คอนเทนต์นั้นไม่มีประโยชน์อะไรเลยค่ะถ้าอยากจะทำประโยชน์ให้คนจริงๆคือต้องทำให้เขาเข้าใจให้ได้คำนี้ขีดเส้นใต้ Sothida จะต้องทำให้ได้แล้วพอทรายเริ่มทำได้มันก็มีประโยชน์กับบริษัทเพราะว่าโอเค ตอนนั้น engage ของบริษัทที่ทรายไปทำให้ก็คือเยอะขึ้นมากประมาณหนึ่งแล้วคนดูก็ชอบในสิ่งที่ทรายเล่า แล้วคนดูก็ค่อนข้างที่จะเข้าใจทรายก็เลยรู้สึกว่าโอเคทรายมาถูกทางแล้วล่ะหลังจากนั้นทรายก็เลยทุ่มเททำเรื่องเกี่ยวกับคอนเทนต์การเงินให้มันแบบมากขึ้นแต่ถ้าใครคิดว่าเฮ้ยอยู่ดีๆ Sothida โผล่มาจากไหนวะเพิ่งมาเห็นในช่อง YouTube ตอนนี้หรือว่าเพิ่งรู้สึกว่าแบบน้องคนนี้เล่าเรื่องสนุกจังเลยทรายไม่ได้อยู่ๆเพิ่งโผล่มาแน่นอนทรายเริ่มต้นทำอาชีพเกี่ยวกับสื่อมวลชนนะมา16ปีแล้วแหละ กว่าจะมาถึงวันนี้ได้คือทรายก็หล่อหลอมความรู้แล้วก็โดนกดดันมาจากอาชีพสื่อแล้วก็อาชีพอื่นๆอีกจนกระทั่งแบบโอเคสามารถที่จะเล่าเรื่องได้แบบที่เป็นอยู่วันนี้แต่พอทรายเริ่มเข้ามาสู่สาธารณะมากขึ้นในยุคของ Gen Z นี้ ก็ได้พบกับอุปสรรคก้อนใหม่อีกก็คือว่าตอนสมัยทรายเป็นนักข่าวอยู่ช่อง3อ่ะมันไม่เคยมีใครมาคอมเมนต์หรืออย่างน้อยเราก็ไม่ได้อ่านคอมเมนต์อะไรมาตรงๆใช่ปะสิ่งที่เราเจอต่อไปก็คือคำวิจารณ์จากคนอื่นเว้ยซึ่งทรายเข้าใจดีมากๆว่าคำวิจารณ์จากคนอื่นแค่คำวิจารณ์จากเพื่อนหรือคนรอบตัวในสมัยยุคโบราณนะมันก็รู้สึกแบบ toxic ประมาณนึงแล้วนะแต่ทุกวันนี้มันยังมีคอมเมนต์สาธารณะที่มาจากทุกทิศทุกทางอีกแล้วทรายก็จะต้องเริ่มมาจิตตกหรือว่ามาพะวงกับสิ่งที่เกิดขึ้นซึ่งทรายเชื่อว่าใครก็ตามที่กำลังพยายามสร้างตัวตนหรือว่าจะเป็นอะไรก็ตามในชีวิตนี้แล้วโดนคอมเมนต์ผ่านโซเชียลมีเดียมันจิตตกแต่สิ่งที่ทรายคิดก็คือ เหมือนเดิมเลยยอมรับ ถ้ายอมรับคอมเมนต์ไม่ดีได้ มันคือวิธีการที่เราจะได้รับอิสระค่ะ เพราะถ้าเกิดว่าเรายอมให้คอมเมนต์ไม่ดีอ่ะมา shape ให้เราเป็นนู่นเป็นนี่ตามสิ่งที่คน ใครก็ไม่รู้ว่าแคร์เราหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าอยากให้เราเป็นเราไม่ได้เป็นอิสระเราไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเลยนะแต่ถ้าเรายืนหยัดในความเป็นตัวของตัวเองแล้วเรารู้ว่าเรากำลังทำอยู่บนศีลธรรมจรรยาบรรณที่ดีงามของความเป็นมนุษย์คนหนึ่งแล้วอ่ะอย่าปล่อยให้คอมเมนต์ toxic อะไรอ่ะมันมาเปลี่ยนแปลงชีวิตเราดิเราต้องเป็นอิสระเว้ยเราต้องเป็นตัวเราแล้วอย่าพยายามเป็นใครเพราะการพยายามเป็นคนอื่นมันใช้แรงมากมายเหลือเกินแต่การที่คุณจะเป็นตัวของตัวเองอ่ะมันง่ายมันไม่ต้องพยายามอะไรเลยค่ะและสิ่งสำคัญนะทรายไม่รู้หรอกว่า ทุกคนน่ะโดนอะไรมาบ้าง แต่มันมีเรื่องนึงที่ Sai อยากจะบอกก็คือ ความเชื่อของเขาไม่ใช่ความเชื่อของเรา แม้กระทั่งความเชื่อของ Sai ที่ Sai กำลังเล่าให้คุณฟังอยู่อ่ะมันก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นความเชื่อของคุณนะความเชื่อของคุณคือความเชื่อของคุณเลยเว้ยทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเรามันเป็นความเชื่อของเรามันเป็นทางของเราเว้ยถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งเขาไม่ชอบคุณมันเป็นปัญหาของเขาถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งมาบอกว่าสิ่งที่คุณกำลังทำนั้นอ่ะมันไม่มีทางสำเร็จได้หรอกมันเป็นไปไม่ได้หรอกมันเป็นข้อจำกัดของเขาถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งมาวิจารณ์คุณว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่มันไม่ดีหรือสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่มันควรจะปรับมันควรจะเปลี่ยนไปในตามความคิดของเขาคุณเลือกได้นะว่าคุณจะเอาคอมเมนต์อันนั้นนะคำวิจารณ์ของเขามาปรับใช้กับชีวิตคุณหรือเปล่าซึ่งถ้าคุณดูแล้วพิจารณาแล้วว่ามันมีประโยชน์กับชีวิตคุณคุณก็สามารถที่จะเก็บมันมาแล้วก็พัฒนาตัวเองได้แต่ถ้าคุณมองแล้วว่าคำวิจารณ์นั้นมันก็แค่ toxic คำหนึ่งคุณก็แค่ มองมันเป็นขยะแล้วคุณทำยังไงกับขยะอ๋อ คุณเคยหยิบขยะขึ้นมาด่าก่อนจะทิ้งไหมไม่สิ่งที่เราทำกับขยะก็คือเราไม่เห็นค่าอะไรมาเลยแล้วก็ทิ้งไปแค่นั้นเองยิ่งถ้าเกิดว่ามีใครมาด่าคุณสมมุติว่ามีคนหนึ่งคนมาด่าให้คุณเจ็บใจหนึ่งครั้งแล้วการที่คุณเอาคำด่าคำนั้นมาวนอยู่ในหัว10รอบ100รอบถามหน่อยว่าใครทำร้ายคุณมากกว่ากันระหว่างคนที่ด่าคุณหนึ่งครั้งกับตัวคุณเองที่เอามาวนคิดซ้ำๆเป็นร้อยรอบ Let go ค่ะยิ่งคุณช่างแม่งได้เร็วเท่าไหร่ ได้กระชับ ได้คล่องแคล่วมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งเข้าใกล้ชีวิตที่มีความสุขได้เร็วแล้วก็ได้มากขึ้นเท่านั้น ชีวิตมันมีความสุขมากนะแค่คำว่าช่างแม่งคำเดียวอะ รู้ป่ะชีวิตก็ชีวิตกูความทุ่มเทก็แรงกูความเชื่อก็ความเชื่อกู อย่าปล่อยให้มึงมาทำให้เราเขวดิวะ Money Monster Stop for nothing.